นั่งบินอะก็ให้เขา จะมีคำว่า one stop service หรือไม่พี่ไป
น้ำเต้าอินเดียนะคะทุกคน เป็นผลไม้นะคะ เคยเห็นไหมคะ ลูกใหญ่มากๆค่ะทุกคน เต็มไปหมด ที่วัดหนองจับเต่านะคะ ใครอยากเห็น วัดหนองจับเต่านะคะ ทุกคน วันนี้หญิงพาทุกคนมาเที่ยววัดหนองจับเต่า บรรยากาศอย่างที่เห็นเลยค่ะ เดี๋ยวเราอธิษฐานแล้วก็ลอดใต้ท้องของพญาเต่าไปด้วยกันนะคะ สาธุ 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 ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มั่งคั่งด้วยทรัพย์สมบัติ คิดหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนา ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต สิ่งร้ายๆอย่ามากล้ำกลาย สาธุ สาธุ เดี๋ยวพาดูบริเวณรอบวัดนะคะ วัดหนองจับเต่า สวยมากค่ะ สวยจริงๆค่ะท่านผู้ชม บรรยากาศอย่างที่เห็นเลยนะคะ ตรงนี้เป็นพระอุโบสถนะคะ ที่กำลังสร้างใหม่ค่ะ แล้วก็สวยวิจิตรงดงามเป็นโบสถ์สีขาวนะคะ ประติมากรรมเป็นรูปแบบของก่ออิฐปูนปั้นนะคะ แล้วก็ทาด้วยบริเวณรอบนอกเป็นสีขาวงดงามค่ะ และจะมี ปูนปั้นเป็นพัทธสีมานะคะ บริเวณรอบวัดก็ประกอบด้วยหินสลักต่างๆนะคะ เกี่ยวกับวัดวาอาราม ดังๆในเมืองไทยของเรา เนี่ยค่ะ แต่ละวัดนะคะก็เป็นวัดที่ดังๆทั้งนั้นเลย พระธาตุพนม หรือวัดในอยุธยานะคะ จุดแลนด์มาร์คก็จะเป็น พระพุทธรูปนะคะปางลีลาค่ะ ใหญ่มากๆนะคะสูงใหญ่ตระการ และก็จะมีพญานาคพ่นน้ำรอบโบสถ์ ขนาดใหญ่มากๆค่ะ สถาปัตยกรรมเป็นก่ออิฐถือปูนแบบปูนปั้นนะคะ เป็นลักษณะล้านนา สวยงามมากๆค่ะ วิจิตรนะคะ เป็นโบสถ์ที่สวยงามมากๆบริเวณรอบๆวัดอย่างที่เห็นเลยค่ะ สวยงามมากๆถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสนะคะมาเที่ยวชลบุรีแนะนำนะคะวัดหนองจับเต่า ก็เป็นอีกจุดแลนด์มาร์คหนึ่งนะคะที่ แนะนำให้ทุกคนมาเที่ยว ตัวหญิงก็มาแล้วนะคะแล้วก็มาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนชม หญิงมาบ่อยมากนะคะวัดหนองจับเต่า เพราะว่าอยู่ในเขตนี้นะคะ เอาบรรยากาศมาฝากทุกคนค่ะรอบๆวัดนะคะ บริเวณ ด้านหน้าก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ สวยงามมากๆ นะคะแนะนำสำหรับคนที่อยากมาเที่ยวนะคะ อยากเห็น ความงาม แนะนำค่ะ สวยงามมากๆ หินแต่ละหินนะคะเขาก็จะแกะสลัก ภาพวัดต่างๆและก็ข้อมูลของวัด ต่างๆนะคะในหิน เป็นประวัติให้ชมค่ะ วัดหนองจับเต่าพัทยาชลบุรีนะคะมีโอกาสก็มาเที่ยวค่ะทุกคนนะคะเป็นแลนด์มาร์กอีกแลนด์มาร์กหนึ่ง ที่อยากให้ทุกคนมาสัมผัสนะคะ